สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์รายการสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งและต้องการความแตกต่าง เราจะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการแคมปิ้งนวัตกรรมของ rare item ระดับโลก เพราะเราอยากให้คุณเป็น camper มืออาชีพเหมือนกับเราครับ
สวัสดีครับ พบกับผม S Camp Safari ในรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์และในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาชาว camper ไปช้อปปิ้งกันในร้านแคมปิ้งนะครับ ร้านนี้นะครับท่านผู้ชมชื่อว่า Standard Point อยู่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิมาก ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง หลังภูเขาไฟฟูจิเขาบอกว่าที่มีร้านแคมปิ้งเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่ เรากำลังจะมานะครับเป็นเหมือน outlet แต่เขาบอกจะมีไม่เยอะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ วันนี้นะฮะเรามา Standard Point นะครับ วันนี้น่าจะว้าวมากกว่าตั้งแต่ที่ดูมาว้าวเลย ก็ตื่นเต้นนะฮะร้านนี้ นี่มีขายโซโล นี่ขายโซโลนะครับ ร้าน Standard Point เนี่ยนะครับ ในร้านเนี่ยมีมูลค่าประมาณถ้าเป็น สิบ สิบ ล้านบาทไทยนะครับ ที่มีอุปกรณ์ประเภทนี้อยู่ และร้านนี้นะครับเขาเตรียมของอุปกรณ์ครบครันนะครับ เช่นเต็นท์ ญี่ปุ่นหนาวใช่ไหมมีฮีตเตอร์ ร้อนมีพัดลม นะครับ แม้กระทั่งฟืนยังมีขายนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างอำนวยความสะดวกร้านนี้ถือว่าอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับ ต้องแวะเลย เป็นร้านที่ one stop service มีครบทุกอย่างนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างราคาสูงเหมือนกัน เพราะว่าสินค้าเขาเป็นสินค้าคุณภาพทุกชิ้นนะครับ เป็นแบรนด์ทุกชิ้น รับรองว่าร้านนี้นะครับ ถูกใจสายแคมป์แน่ เพราะร้านนี้ถ้าซื้อไงผมคิดว่าของร้านนี้ซื้อมาสามารถขายต่อได้ และไม่ขาดทุน ตัวนี้หายากครับ เป็นฝากล่องเนี่ยครับแล้วมันมีรังแล้วไง เดี๋ยวพี่บอกให้ตัวนี้หายาก ตัวนี้ของหายากครับ มาถึงเมืองไทยแพงมาก อันนี้ออกครับ อันนี้บางโต๊ะกินข้าวแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้ก็เข้าไปนะครับ แล้วเก็บเก็บขา ที่เมืองไทยขายอยู่หมื่นห้าหมื่นหก นี่เป็นฝา อันนี้ก็เป็นลังนะครับเป็นลังปกติลังโซพิลังเล็กก็จะมีขาขาต่อให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อยอดมา นี่กางปีกได้นะครับและเป็นโต๊ะเนี่ยคิดดูจากที่ ประมาณนี้ครับ ทำเป็นโต๊ะกินข้าวได้ แล้วก็ปิดเป็นฝาฝาลัง ฝาอย่างเดียวนะครับที่ผมซื้อมาวันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะครับราคาวันแรกราคาราคาป้ายนะฮะราคาในในร้าน สี่หมื่น กว่าเยนนะครับราคานี้ยังไม่รวมแวตกล่องเนี่ยสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็เช่นเคยนะครับว่าเป็นการต่อยอดทำให้การเล่นแคมป์เนี่ยไม่เบื่อ ประกอบไปเรื่อยเลย
มันคือ มันเป็น tarp limited พร้อมกับเสาเนี่ยพี่
อ่าโอเคเอาไปเลยเพิ่งมาวันนี้เหรอ
ใช่
อ่าตัวใหม่แล้วล่ะ มีกัน
มีแค่มีแค่นี้นะพี่มีแค่นี้
อ่าใส่
เสาแม็กวัน
แรกวัน
ของใหม่จัด
เอาเลยเอาหมดเลย อ่ะเอาเลยถ้าของที่มาใหม่นะครับจะต้องไปดูบนเคาน์เตอร์ นะครับแสดงว่าของชิ้นนั้นน่ะ เขาจะขายหมดภายในวันเดียวเขาจะเอาของมาวางบนเคาน์เตอร์เนี่ยคือสินค้าที่มาใหม่นี่คือเทคนิคในการดูนะครับผมก็วิ่งเข้าไปหาเคาน์เตอร์เลยแล้วก็ชี้ชี้ชี้เพราะว่าในร้านเนี่ยจะมีไม่กี่ตัวพอเดินไปเรื่อยนะครับเราก็เจออุปกรณ์เช่นช้อนส้อมอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะ กระจุกกระจิกอย่างเงี้ยนะครับ
พี่เอสเอาอย่างละสี่
คืออะไรพี่อันนี้คืออะไร
เป็น table แบบ portable อ่ะ พับเก็บได้แบบ ก็จะพับครึ่งเนี้ย ก็จะทำให้ดูเลยแล้วกัน
อือฮะ
ป๊าบป๊าบเก็บขา เก็บขา แล้วก็พับกลางอ๋ออันนี้เขามีล็อกอยู่ พับกลางปุ๊บมันก็จะเหลือ เหมือนสมุด
อืม
โน้ตอะสมุดโน้ตธรรมดาเองขนาด solo camp นี่น่าจะดีนะ เพราะ
กี่บาทนะครับ
พันบาท เป็นเหล็กแล้วมันทำความสะอาดได้วางของร้อนของเย็นได้
สิ่งที่พี่ยังซื้อเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะมาเนี่ยฝานี่แล้วก็ถุง นะครับเดี๋ยวมาเมืองไทยแล้วแพง นะครับวันนี้เรามาพูดเรื่องของแค่กล่องทิชชู่เดียวมันมีความพิเศษยังไงญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความที่เขา create นะครับซึ่งกล่องทิชชู่เปียกเนี่ยก็ สองสามร้อย ซื้อในร้านสะดวกซื้อเขานะครับแต่เขาทำมันก็ได้นะครับเหมือนทุกครั้งที่ผมเคยพูดมาว่าการต่อยอดคืออะไรเขาก็เอาผ้าเนี่ยนะฮะเป็นลายทหารนะครับ แล้วก็เย็บเป็นกระเป๋า แล้วก็ข้างๆนี้เอาไว้ใส่ ไฟฉาย ใส่ ช้อนใส่ทุกอย่างได้หมดนะครับใส่กุญแจหรือจะทำเป็นสะพายแล้วก็มาสวมเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ขายชิ้นหนึ่ง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เยนเนี่ยพันกว่าบาทเลยนะครับ แล้วแต่ค่าเงินด้วยสองฝาเนี่ยก็ขายราคาต่างหากนะครับ ฝาเนี่ยเกือบพันบาทนะครับแล้วก็ปิดแค่นี้เองรวมประกอบร่างนี่คือกล่องทิชชู่เปียกมันก็กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับวางบนโต๊ะก็ดูดีแล้ว
เต็มแขนแล้วฮะ
เต็มแขนแล้วครับผม
เอาเฟรมดำหนึ่ง แล้วก็
เอาโยกเฟรมดำหนึ่ง silver
ไม่เสร็จมันโยกเหรอ
เป็นโยก
อ่าผมโยกเฟรมดำหนึ่งแล้วก็ที่เหลือ พี่วินเอาไหมครับผมได้ไม่กี่ตัว ตัวนี้ครับ
ดีดีอ๋อตัวบาลิสติก
ใช่ครับ
พี่กำลังจะเหมาอะไรเนี่ย
ก็เก้าอี้ครับผมพอเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ชุดแต่งเป็น limited เท่านั้นนะครับและในญี่ปุ่นเองก็มีจำนวนจำกัดมีน้อยมากมีไม่ถึงสองตัวเลยวันก่อนไปร้านอีกร้านหนึ่งมาก็ไม่มีของก็โชคดีได้เจอนะฮะก็เลย เขาเลยให้เจ้าของร้านเขาให้เขาเห็นเราซื้อเยอะโอ้โหท่านผู้ชมครับพอเดินไปเจอเก้าอี้ Ballistic ตัวสีดำอีกนะครับ ผมถามมีกี่ตัวเขาบอกว่ามีอีกสามตัวผมก็เลยบอกว่าขอขอซื้อนะฮะใช้โควต้าเพื่อนด้วยเพราะก็จะขายให้ญี่ปุ่นที่จะหาให้หนึ่งคนต่อหนึ่งชิ้นซึ่งเขาก็บอกเองประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำมาแค่ปีเดียวครั้งเดียวเป็นความชอบส่วนตัวนะครับตัวนี้
มันคือยี่ห้ออะไรอะไรยังไงพี่
มันเป็น บี ดี ครับมัน collab กันกับ Ballistic นะครับ
ซื้อไป
ซึ่งปกติ standard จะเป็นแบบนี้ นะครับพอเขามา X กันมา collab ใส่หนังเนี่ย มันก็เลยแพงไปเลยอีกบริษัทหนึ่ง
Black Dog Black Dog
เนี่ย ใช่
X กับ Black Dog
จัดไปกี่ตัวนะฮะ
ได้ไม่เยอะครับ เอาไปใช้เอง พี่สังเกตว่าหนังเมืองไทยเมืองนอกไม่เหมือนกันที่จับหนังเนี่ย เราเลียนแบบหนังไม่ได้หนังมันนุ่มเห็นไหม
นี่เหมาไปแล้วเหรอ
อ๋อหมดแล้ว
สบายขนาดไหนพี่วิน
อ่า
อ่ะเขาโดนแล้วนะครับ
โอ้โห
เขาก็เรียกว่าอาการป้ายยา วันนี้เขาจะมาขอซื้อผมที่เมืองไทยไม่ได้นะครับผมถือว่าถ้าซื้อญี่ปุ่นนี่ราคาหนึ่งผมขายที่เยน
โอ้มันถูกถูกกว่าเยอะที่เมืองไทยจะต้องสองกว่าครับ
ถ้าขายเมืองไทยนี่ซื้อผมไม่ได้นะครับเพราะผมต้องมีค่าตั๋วเครื่องบินค่านำส่งค่าภาษี นะครับอันนี้คือราคาดิบที่นี่ นะครับราคาดิบมันสองหมื่นกว่าเลย
ใครจะเอาอย่างนี้ไปแคมป์นะพูดถึงอะ
ใบครับพี่เนี่ยครับนี่คือสายแคมป์เลย
ใช่
โซโล เขาถือพิงไปเลยมันเบา ตอนนี้กำลังได้ความได้รับความนิยมนะครับเป็นรุ่นนี้ เดี๋ยวว่าจะจัดสักหนึ่งตัว
มีเตาด้วยนะพี่
ใช่ครับเดี๋ยวจัดนี้สักหนึ่งตัวครับ นะครับ ต้องโดนครับนี่ ครับนี่อีกหนึ่งชิ้นนะฮะเป็นกาน้ำทองเหลืองซึ่งตัวนี้นะฮะเขาเป็นคุณลุงเนี่ยในประวัติเขาเนี่ยผมไปนั่งดูใน YouTube เคยเห็น นะครับเขาก็นั่งเคาะแล้วมาประกอบเป็นชิ้นเป็นชิ้นผมเห็นแล้วโอ้โหเขามีความความคราฟความแบบว่า handmade เขามาก เห็นไม่ได้ครับซื้อครับก็ผมน่าโดนไปหมื่นกว่าบาทครับตัวเนี้ยตัวนี้มันสามารถเอาวางในกองฟืนแล้วก็ต้มน้ำได้เลยและราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ขึ้นตลอด ราคาไม่ถูกเลยตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นดรลังคูนี่ครับ
เจ็ดหมื่นกับเก้าร้อยคุณเน็ต
ใช่
เจ็ดหมื่นกับเก้าร้อยเหรอครับ
ที่เมืองไทยอ่ะไปเป็นแสนแล้ว ผ้ามันเป็นเนี่ยตะข่ายเหมือนลายกางเกงทหารเห็นไหม เนี่ย
ค่ะ
แล้วมันก็เหนียวผ้าพียูมันไม่ร้อนปกติผ้าเนี่ยจะเป็น ผ้า ผ้าพียูเหมือนผ้าพลาสติกอะแต่นี้มันผ้ามันดีแล้วมันไม่ขึ้นราเห็นเชียว นะครับอันนี้เวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะกลับไปห้องรับแขกได้เนี่ยเราเติมดูเนี่ยนั่งเถอะพอจะไปห้องประชุม เวลาเราไปเนี่ย แล้วตัวนี้ที่สำคัญมันมีสโต๊ปด้วย เห็นไหมฮะ ก็คือมันจะกางไม่ยากตัวนี้ใช้เวลากางไม่เกินสิบนาทีก็เสร็จแล้วก็นั่งจะนั่งประชุมได้ประมาณสิบคนนะ ทั้งนอนทั้งนั่ง
นอนได้
ใช่
นั่งวางโต๊ะ
เนี่ย นั่งได้ของเต็มเลยจัดได้เต็ม
มีประตูสองฝั่ง
มีประตูสองฝั่ง
หน้ามันหนา
หนาครับผ้าที่หนา
ว่ารอรับแดด
นี่มันก็จะงอ นี่มันจะงอได้เป็นระบายอากาศ นี่เป็นที่ระบายอากาศนะครับ
ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ สีเพิ่งมาใหม่ เฟรมแดง
ตัวนี้มีใช่ปะเอาไหมสั่งตัวอย่างไปอย่างละตัวเอาแค่สีดำตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
มี สีดำเป็นตัวเล็กตัวตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวเล็ก อ่าโอเคแล้วมี big size กว่านี้มีปะ
ไม่มีละ ตัวนี้ใหญ่สุดละแกมแปด
เหรออ่าแล้วก็ดำตัวนี้ตัวหนึ่ง เต็นท์ที่เราเห็นนะฮะเต็นท์โดมนะครับก็ตัว เจ็ดแปดหมื่นแล้วแล้วก็อุปกรณ์เก้าอี้โต๊ะกาทุกอย่างแก้วแม้กระทั่งเสาเต็นท์นะครับทุกอย่างเนี่ยรวมๆแล้วน่าสี่ห้าแสนบาทไทยครับในทริปนี้นะฮะในร้านนี้ร้านเดียวถ้ารวมๆแล้วในทริปนี้นะฮะที่เราพาคนอื่นไปป้ายยาด้วยก็โดนไปคนหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบแสนนะครับร้านนี้ในส่วนตัวผมเองนะครับถือว่าคุ้มค่าเขาได้รวบรวมของอ่ะทุกที่นะครับแม้กระทั่งของแพงราคาเป็นแสนร้านนี้มีขายนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่จะไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิถ้าขาดเหลืออะไรหรือลืมอะไรนะครับให้แวะที่ Standard Point นะครับของครบครันแน่นอนนะครับไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อพี่
เดี๋ยวเราจะเข้าเช็คอินโรงแรมนะครับวันนี้
อือฮึ
รีบไปเพราะเราอีกสองชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ
ที่โรงแรม วันนี้ หายใจไม่ออกเรามาจาก ต่างจังหวัดมาจากฟูจินะเข้าเมืองศรีวิไลแล้วไม่ไหวแล้วหนาวมากนะครับคืนนี้ต้องขอพักผ่อนแล้ว
อ่าฮะ
ไม่รู้ได้พักหรือเปล่าดิกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาเป็นเต็มเลย เยอะแยะหมดเลย เสียไม่มีแล้วนะครับดูนะครับคณะเราวุ่นวายมาก นะครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน และในช่วงหน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับชาว camper เราไปช้อปปิ้งต่อในโตเกียวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับนะครับอันนี้หายากอีกหนึ่งตัวอนาคตอาจเป็นของ rare item
อุ้ยโอ้โหต้องซื้อแล้วทั้งนั้น
นี่ฮะแล้วก็ปรับ ตัวนี้ถูกมากตัวนี้มันเป็นปียี่สิบสามและพอมันหมดปีนี้มันจะขึ้นเป็นหมื่นหนึ่ง
สนับสนุนโดย Bestway Bangkok ที่นอนเป่าลมอัตโนมัติ แคมป์อาร์ตศิลปะแห่งการแคมปิ้ง